สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากโปแลนด์นะครับที่พวกเขานั้นกำลังเผชิญกับความไม่สงบทางการเมืองอย่างรุนแรงและภัยคุกคามจากภายนอก โดยนายกรัฐมนตรีโดนัลด์ทัสกล่าวว่าสถานการณ์เวลานี้เสี่ยงเหมือนยุคก่อนสงคราม และเรียกร้องให้มีความระมัดระวังต่อภัยคุกคามทั้งจากต่างประเทศและในประเทศโดนัลด์ทัสนั้นกล่าวถ้อยแถลงระหว่างการแถลงข่าวเกี่ยวกับรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งจะตั้งขึ้นหลังจากที่ฝ่ายค้านชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อเดือนพฤษภาคมด้วยคะแนนเสียงที่สูสีกัน แม้ว่าพรรคการเมืองหลักทั้งหมดจะมีจุดยืนต่อต้านรัสเซียอย่างชัดเจน แต่ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอนาคตระหว่างโปแลนด์กับทางด้านสหภาพยุโรป เราได้เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ดูเหลือเชื่อและไม่คาดคิดแทบทุกวันเหมือนหงส์ดำในสุภาษิตนั่นคือสิ่งที่โดนัลด์ทัสกล่าวทุกวันนี้หงส์ขาวหาดูได้ยากเสียแล้ว เขากล่าวว่าผู้คนมีอารมณ์ร่วมกันอย่างรุนแรงและชาวโปแลนด์จำนวนมากรู้สึกว่ากำลังใช้ชีวิตในแง่หนึ่งที่เหมือนอยู่ในยุคก่อนสงคราม โดนัลด์ทัสกล่าวหารัสเซียและพันธมิตรใกล้ชิดอย่างเบลารุสกำลังบ่อนทำลายโปแลนด์อย่างจริงจังและมีความตั้งใจในการทำแบบนั้น พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์บุคคลในประเทศแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ซึ่งเขาอ้างว่ามีแนวคิดฝักใฝ่รัสเซียต่อต้านการช่วยเหลือยูเครนและไม่เป็นมิตรต่อสหภาพยุโรป เราจะขจัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการบ่อนทำลายจากภายในการรุกรานจากภายในต่อรัฐโปแลนด์อย่างไร้ความปราณี โปแลนด์มักวางภาพลักษณ์ของตนเองว่าเป็นป้อมปราการของยุโรปที่มีศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเป็นหลักซึ่งยืนหยัดต่อต้านอิทธิพลของรัสเซีย ความรู้สึกเช่นนี้ยังคงส่งผลต่อการกำหนดนโยบายระดับชาติและยังคงเห็นได้จากโครงการโล่ตะวันออกของรัฐบาลซึ่งเป็นโครงการเสริมความแข็งแกร่งตามแนวชายแดนที่ประกาศในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรวมถึงการสร้างบังเกอร์และวางทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนด้านตะวันออกของประเทศ ความพยายามนี้สอดคล้องกับแผนการทางทหารที่กว้างขึ้นของสหภาพยุโรปซึ่งเบลเยียมเองนั้นอ้างว่าจำเป็นเพื่อตอบโต้การรุกรานจากทางด้านรัสเซีย อย่างไรก็ตามรัสเซียเองก็ปฏิเสธว่าไม่มีเจตนาต่อสหภาพยุโรปพร้อมกับกล่าวหาว่าผู้นำชาติตะวันตกนั้นใช้วาทกรรมเพื่อหว่านความกลัวเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนที่เกิดความล้มเหลวทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจในประเทศ คาโร นาฟร็อกกี้ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของโปแลนด์ซึ่งเป็นผู้สมัครอิสระสายชาตินิยมที่วิพากษ์วิจารณ์สหภาพยุโรปจะได้รับการสนับสนุนจากพรรคอนุรักษ์นิยมกฎหมายและความยุติธรรมหรือว่า พี ไอ เอส และได้รับชัยชนะด้วยคะแนนที่เฉียดฉิว โดยพวกเขาประกาศว่าจะใช้สิทธิยับยั้งร่างกฎหมายใดๆจากรัฐบาลของโดนัลด์ทัสที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสิทธิในการทำแท้งหรือว่าการสนับสนุนสิทธิเพื่อชุมชนหรือว่า แอล จี บี ที คิว คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ประกอบไปด้วยรัฐมนตรี ยี่สิบเอ็ด คนลดลงจาก ยี่สิบหก คนในรัฐบาลชุดก่อนหน้าโดยที่น่าสังเกตคือมีการจัดตั้งกระทรวงซูเปอร์สองแห่งใหม่โดยเน้นเรื่องนโยบายเศรษฐกิจและพลังงานเป็นหลัก นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับกับเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในโปแลนด์ซึ่งช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่เรานั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ